อ่านามา
Namaste Namaste อ่าโอเคและนี่ก็คือทีมแลบนะครับ My gosh โอ้
สุดยอดอุดีมากมากๆเลย
ครับคุณแม่โอ้โห
ก็อยู่ในห้องของคาเทียนะคะ แล้วก็ได้แหวนแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ย่านชินจูกุกันนะครับแล้วนี่เราก็อยู่บนสถานีของชินจูกุ Station เรากำลัง cross the road นะครับแล้วกำลังมุ่งหน้าไปที่แมว ทรี ดี Cat Cafe กันนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวขวากันทางนี้นะครับตามกันไปเลย เดี๋ยวเลี้ยวขวากันทางนี้นะครับ <coughs> โอเค เรากำลังมุ่งตาม Google Map ไปนะครับ Google Map อีกสามนาทีเราจะถึง ทรี ดี Cat Cafe ซึ่งเราผ่านนะครับเราอยู่ใต้สะพานกำลังมุดขึ้นไปข้างบนน่าจะเจอตัว ทรี ดี แมวคาเฟ่นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นแมวสามมิติอันใหญ่หรือเปล่าให้น้องปันดูเนาะแต่ปันจะได้เห็นแมวอันใหญ่แล้วปันอาจจะตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนี่นะครับพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเอ่ออะไรนะมิตซูบิชิแล้วก็มีมิโซโฮและ เอ บี ซี Mart ด้วยนะครับตรงนี้ เออดูน้องแมวยักษ์กันนะครับตรงนี้
ปันที่เราเห็น
โอ้แมวมาแล้วปันดูดิ แมวยักษ์ โอ้โหแมวใหญ่เบิ่มๆเลย bye bye แมวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามามาจะพากิน แตนฮิโรกินะคะนี่ มันเป็นอ่าคล้ายๆกับแบบตัวบานโกฮันตัวเขาเรียกว่า กล่อง กล่องอาหารเนอะของญี่ปุ่นเนอะมันจะมาแบบหน้าล้นๆเลยนะคะ จะเป็นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะว่าเนื้อเป็นยังไงมาดูกัน
นี่นะครับก็กำลังจะ รอเครื่องดื่มครับโอ้โห อาหารก็มาถึงแล้ว วันนี้คือมีเดียมแรนะครับ
ค่ะ
อื มแล้วก็อีกที่หนึ่งที่กำลังจะมานะครับนี่ว้าว โอ้ What is called? What is what is called? The menu.
อ่า 名前は何ですか？
あー、えっと、ナマステ。
อ่า นามาสเต
Namaste.
นามาสเต
Namaste. อ่าโอเค alright alright very good. รีวิวอาหารมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกินกันสดๆนะครับ กับเนื้อ นี่ น่าทานมากๆเลย
เยี่ยมมากเลย
พร้อมยังครับ อ่าแล้วนี่คือการกินนะครับ first step เราต้องเอาซอสนี้นะครับ เทลงไปในร้านอาหารนะครับ นี่ โอเค
ว้าว
ว้าว
ใช่ค่ะ
second step เดี๋ยวเราต้องคนไข่กับซอสลงไปในหมูนะครับ
โอ้ เนื้อนะคะ ไม่ใช่หมู
เอาเนื้อครับทันที อ่าโอเค อ่า
เราลองชิมกันดูนะคะ
โอเค the third step เราลองชิมดูนะครับ
ของข้าว อืม
เป็นไง
อืม หอมมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมรสชาติเป็นไงครับรีวิวหน่อย
เนื้อดีมาก อืม
ดีมากเนื้อดีมาก
เมนูนี้เขาเรียกว่า นามาสเต
นามาสเตทำท่ายกมือไหว้
นามาสเตค่ะกินแล้วไปสวรรค์
<laughs> กินแล้วคืออิ่มบุญ กินแล้วไปถึงสวรรค์เลย โอเค เดี๋ยวต้องขอเวลาไปกินกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย บาย สวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่ตลาดเซจิกิมาร์เก็ตนะครับเอ้บรรยากาศนะครับ ก็คือ ตลาดนะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ เนี่ยมีอูนิสดสดสดๆนะครับ แพงไหม เราเลี้ยงขวานะครับ ตรงนี้ บรรยากาศให้ความรู้สึกเหมือนกับเรามากินแบบ เยาวราช something เลย นะครับ น่าจะเป็นร้านนี้ โอเค
สวัสดีนะคะ <laughs> แล้วเราก็มาถึงร้านอุนิโทระนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในร้านอุนิโทระนากาโดรินะคะ ซึ่งพี่ปอนนะคะเป็นคนหามาให้นะคะ ก็วันนี้เราจะได้กินอูนิกันฟินๆเลยนะคะ มีสามีและลูกนะคะ Say hi หน่อยแล้ว
ฮัลโหลปันปันฮัลโหล
ไหนฟันได้เหรอ บ๊ายบาย ใช่ วันนี้นะคะก็เป็นวันก่อนกลับนะคะ ก็เราก็จะมานั่งกินอะไรชิลๆกันบ้างเนอะ แล้วก็หลังจากนี้อะค่ะ เราก็จะไปโอไดบะกันนะคะ ไปทีมแลบแล้วก็ไปดูกันดั้มนะคะ ก็ น่าจะเป็น experience ที่ดีในโตเกียวนะคะ <laughs> ครอบครัวของเราก็จะมาลองกินดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง และนี่นะคะ เป็นการย่างปลาไหลแบบว่า ทรงเครื่อง อันนี้นะคะก็คือตัวอูนินะคะ ที่เขาเล่าให้ฟังนะคะว่านี่คือมุราซากิอูนิแล้วก็บาฟันอูนิ อืม เรากินทั้งสองอย่างเลย ว้าว
และนี่ก็คือด้งปลาไหลนะคะและอูนิแล้วก็มาที่อูนิด้งทั้งหมดเลย ว้าว bluefin tuna ไข่ปลาด้วยแต่นี่ก็คือเซตอูนิของคุณแม่เลย อูนิรัวๆเลย กินให้ฟินท้องแตกไปเลยวันนี้ ด้วยความอูนิ
สุดยอดอูนิมาก
เอ อเป็นไงครับคุณแม่
มากๆเลย
โอเค พร้อมไหมพร้อมจะกินจานของตัวเองหรือยัง
ดีมากดูอูนินะคะ ดูปริมาณอูนินะคะเท่าเท่านี้
อืม
นี่นะคะว้าวเท่าหน้าแม่ไหม
อืม ก็น่าแม่เลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับ บ๊ายบาย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินจานนี้กันนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนี่สุดยอดเลย เราลองมากินกันดูนะคะ อืม อันนี้น่าจะมูราซากิหวาน
โอเคยังอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำต่อไป อืม
นี่แล้วค่อยใส่
สดมาก ตอนนี้ทั้งสามคนเริ่มกินข้าวกันแล้วนะคะ อร่อยมาก ยัมมี่ ดูของคุณพ่อนะคะของคุณพ่อก็ดูแบบพูนมาก
อืมอร่อย
ปลาไหล โอ้โห my god ปลาไหล เดี๋ยวซูมปลาไหลนะ อือหื
อืม
อ
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
สุดยอดเลยครับ
อร่อยสุดยอดมาก
อืม
สมการรอคอย
การต่อคิวนะคะ
ครับ
<laughs>
ครับ สวัสดีครับ นี่เรานั่งรถเมล์กันนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไป teamLab กัน
ใช่
ที่สถานีชินโทยุสึ Station นะครับ นี่คือบรรยากาศข้างทาง รถเมล์ first time in Japan แต่ปันปัน is here ปันปันบ๊ายบายหน่อยปันปัน เป็นไงรถเมล์เป็นไงบ้างครับ รถเมล์ เราอยู่สถานีไคชิโดกิ Station ตอนนี้เรากำลังข้ามเกาะไปที่โอไดบะแล้วนะครับก็คือมุมมองเกาะ อันนี้ก็คือ นะครับ ซูมิโมโตะแบงค์ นี่ครับสถานีโทยุสึ นะครับ ที ไอ ที
ว้าว ตรงนู้นเขาจะมี festival อ๋อ มีเตะบอลแข่งบอล
โอเค เราจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วบ๊ายบายนี่นะครับ เราอยู่ใน teamLab แล้วนะครับกำลังเข้ามาทางด้านหน้า เขากำลังบอกว่าให้ถอดรองเท้า คร
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไป
ั บ
water area กันนะคะ
ได้ เรากำลังเข้าไปใน teamLab กันแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของด้านใน teamLab มีกลิ่น นิดหน่อยเหมือนอโรมา เย็นๆ โอ้โห อ่ะเราขึ้นไปกันดีกว่า ขึ้นไป ข้างหลังนะครับก็จะเห็นน้ำตก ครับ อันนี้มีที่เช็ดเท้าครับ ไปหลังจากเช็ดเท้าเสร็จนะครับเราก็จะเข้าสู่โซนด้านในแล้วนะครับอ๋อเป็นหลุมอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าข้างล่างมันคืออะไร เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันว่าเราจะเหยียบเจออะไรหรือเปล่า เท้าที่เหยียบไปรู้สึกเหมือนเหยียบหมอนอยู่นะครับเหมือนกับ และนี่ก็คือโซนถัดไปโหรูปเหมือนอะไรเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย เออนี่คือไฮไลท์ของงานนี้นี่เองที่มีเพชรระยิบระยับใช่ไหม เออ และนี่ก็คือteamLab นะครับเรากำลังเข้าสู่จักรวาลโลกหน้านะครับ จริงๆมันไปยืนตรงนี้ได้เนี่ยถ่าย โอเคครับแล้วนี้เราก็เข้ามาสู่โทถัดไปนะครับซึ่งก็จะมี hallway สี red นะครับ น้องปันตื่นเต้นไหมครับตอนนี้เรากำลังเข้ามาสู่ดินแดนลึกลับสี red กัน
เมื่อกี้สีบูแล้วสี
ใช่คราวนี้จะเป็นอะไรนะ
และนี่นะคะก็คือโซน water นะคะ มีน้องปันกับป๊าป๊าได้ลองลุยน้ำ เหมือนน้ำท่วมเลย <laughs> การหนีน้ำท่วมนะคะ
เกงเปียกแล้วค่ะ
กางเกงเปียกแล้วนะคะหนึ่งลาย ว้าว
เนี่ยว่ายน้ำ
เหมือนใน universe เลยนะคะ
เป็นห้องลูกบอลนะครับ Oh my gosh โอ้
นั่งหน้ากลางอันนี้เลย
เออ ไปไปมาสิ ใส่หน้ากากด้วยลูกไป ถึงแล้วนะครับเราก็ลงไดบะ Station สวัสดีครับและนี่เราก็อยู่กับเอ่อสถานีโอไดบะซิตี้นะครับนี่จะมีตลาดนัด market นะครับที่เปิดอยู่นะครับซึ่งเรากำลังเดินไปที่ Rainbow Bridge แล้วก็ไปเจอเทพีเสรีภาพนะครับเราอยู่กับน้องปานและมาม่าเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นสองวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะกลับข้างหน้าเราเป็น Aqua City โอไดบะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินผ่านนะครับเพื่อไปยังเทพีเสรีภาพนะครับ ตรงนี้มีซากุระที่กำลังเอ่อร่วงหมดต้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่มีของเปิดท้ายขายของนะครับ เราจะเดินตรงไปนะครับที่โอไดบะซิตี้นะครับ นี่ครับและนี่เราก็อยู่ตรงบริเวณที่มี Statue of Liberty นะครับในส่วนของโอไดบะซิตี้เราจะเห็นว่ามีเทพีเสรีภาพอยู่ตรงนี้นะครับซูมเข้าไปใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ข้างหลังดูมีวิวสะพานนะครับที่เป็นทางด่วนก็คล้ายๆกับเอ่อบรุกลินบริดจ์อยู่เหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันได้บรรยากาศอีก feel หนึ่งไปเลยนะครับข้างล่างมีสวนสาธารณะนะครับนี่สวยมากนะครับต้นซากุระยังมีอยู่ด้านข้างนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถเห็นได้ตรงนี้นะครับคุณแม่กำลัง enjoy ถ่ายรูปอยู่นะครับ สะพานนะครับเลียบอ่าวนะครับของโตเกียว นี่ครับใครอยากจะมาเยือนจ็อกกิ้งตรงนี้ก็ได้ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งไปนะครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านด้านใกล้นะครับ เราจะเดินไป เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ Statue of Liberty แบบใกล้ๆนะครับ เทพีเสรีภาพแบบใกล้นะครับ นี่สวยมากด้านข้างมีวิวซากุระด้วยสวยจริงๆข้างล่างก็จะมีวิวทางเดินนะครับสะพาน ที่ทุกคนจะมาถ่ายก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ
バナーチリンクスユニコーンガンダムいきます。
นี่มาแล้ว อุ้ยขยับได้ด้วย Wow, is that go to Bangkok?
โอเค ป้าดูของปาไม่ทันเลย เบอร์สองนะครับเลนสองเลนสองนะครับเลนสอง นี่มาแล้วนะโอ้โห อ้าวอยู่แล้วอ่ะไหนเร็ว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  เป็นไงครับตื่นเต้นไหม ฮะพาจิกูบอย นี่นะครับเด็กชายที่แข่งรถนะครับ เขาอยู่เบอร์สองนะครับและนี่คือสกอร์เขานะครับอยู่ วิ่งไปห้าหกรอบแล้วนะครับนี่ อ่า
สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาซื้อแหวน
เอ้ย
Cartier กันนะคะ นี่
ว้าวที่ไหนนะคะเนี่ย
<laughs> ที่กินซ่าค่ะ โอ้สวยมากเลย
สวยมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของ Cartier นะคะ แล้วก็ได้แหวนแล้ว
ได้ไหมสักทีนะครับ
<laughs> จริงๆมันมี
ต้องปรับไซส์
story นะทุกคนก็คือเคยมาซื้อมาดู Cartier รอบนึงแหละที่
อืม
สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ตอนนั้นที่เราจะแต่งงานกันเนอะเราก็ไปดูกันมานะคะ
อืม
ตอนนั้นมัน เรายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเด็กจบใหม่
ไปจบใหม่เลยเหรอ
<laughs> ยังไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวให้มาซื้อเนาะหลังจากแต่งงานแล้วก็ได้มาแล้วจ้า
อืม ใช่
อันนี้นะคะก็เป็นน้อง Love Ring นะคะ Wedding Rings นะคะ Rose Gold นะคะ อันนี้จะเป็นแหวนมีเพชรหนึ่ง หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งสลึงเนาะ หนึ่งหนึ่งสลึงเนาะเออ นะประมาณนี้ค่ะ น่ารักมากน้องน่ารักมาก กำลังเหมาะพอดีกับคนนิ้วเล็กนะคะ อันนี้นันใส่ ประมาณสี่สิบเก้านะคะ ใช่
เพราะว่า
แล้วก็
อืม
อนาคตก็สามารถให้สามีซื้อเป็น prop เสริมได้นะคะสำหรับผู้หญิงทุกคนที่ อยากจะให้สามีซื้อของขวัญให้นะคะ ก็ลากมาที่ Cartier ได้เลยค่ะ ก็อันนี้วันนี้ก็ซื้อซื้อมาแล้วก็ใส่เลยนะคะ ส่วน laser เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเลเซอร์ที่เมืองไทย ส่วนการ polish นะคะ ก็คือสามารถทำได้ฟรีหนึ่งครั้งนะคะ อ่าโอเคไปแล้วค่ะ
อ่ามาแล้ว บาย
So, um, it was, um, thank you for your passport. Thank you
Alright.
โอ เค thank you น่
so much. Thank you. Mm. Use this travel for ah the cleaning kit. I will pick up.
อ่า
Just a moment, please.
Yeah.
โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวกำมะหยี่ที่ใส่ถนอมแหวนนะคะ
ใช่ อันนี้ของพี่ปอนจะเป็น
อืม
gold stamp ตรงนี้ฮะ
ใช่ ใช่
ของนั่นน่าจะเป็น ไม่มี stamp นะครับอืม
ไม่มีสแตมป์ค่ะ อืม แต่ doesn't matter หรอก เน้น เน้นที่ตัวอันนี้เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็ตัว polish เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอามาให้นะคะ อันนี้นะคะเราก็มีการเสร็จสิ้น
ภารกิจ
พิธีการ <laughs> ในการซื้อแหวนนะคะ เขาก็จะมีกล่อง polish มาให้ด้วยนะคะ ใส่ลงไปในถุง
อืม
โอเค
Very nice picture.
Yeah, really
Yes, yes. Very nice.
<laughs> Very nice, yes.
Mm.
เออเออบ๊ายบาย